สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ผ้าไหมสุรินทร์ทุกท่านนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้นะคะพี่ๆค่ะทางช่องของเรานะคะจะพาพี่ๆมาชมไหมมัดหมี่หกตะกอนหน้านางชายครุยนะคะ ซึ่งผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะผืนนี้ท้องผ้าจะออกเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าสดๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลายผ้านะคะ ลายผ้าจะเป็นลายนางรำนะคะ มีหน้านางมีชายครุยนะคะพี่ๆค่ะงานยกดอกพริกไทยนะคะ ให้พี่ๆชมท้องผ้าชัดๆนะคะอ่าเป็นลายปราสาทนางรำนะคะพี่ๆค่ะนางรำอัปสรานะคะสวยๆแบบนี้นะคะ งานทอละเอียดนะคะ ผ้าหน้ากว้างหนึ่งเมตร ความยาวสองเมตรนะคะ ผ้าผ่านการอบอัดน้ำยาทำนิ่มเรียบร้อยนะคะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดนะคะสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาใต้ คลิป ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะคะ ตัวนี้จัดโปรพิเศษนะคะ พี่ๆค่ะจัดโปรพิเศษนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจทักเข้ามาสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ